ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Crypto Moon ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับก็ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับครับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับครับสำหรับในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่านะครับจากเดิมที่เราได้อัปเดตไว้นะครับราคาก็ได้มีแนวโน้มปรับตัวพุ่งขึ้นมานะครับที่แนวต้านนะครับทะลุขึ้นมาเลยนะครับสูงสุดนะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสอง บาทนะครับ อ่าก็ทะลุแนวต้าน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้า บาทขึ้นมาได้นะครับในส่วนของจุดแนวต้านที่เราได้อัปเดตไว้นะครับโอเคนะครับสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับเรามาเริ่มอัปเดตกันต่อนะครับในส่วนของแนวโน้มของ Luna Classic นะครับก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลบจุดเดิมที่เราได้อัปเดตไว้นะครับ ครับโอเคนะครับในส่วนของการอัปเดตวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับครับในส่วนของจุดแนวรับจุดที่หนึ่งนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้า บาทนะครับก็จุดนี้นะครับเป็นจุดที่กราฟปรับตัวขึ้นมาได้นะครับในส่วนของอ่าจากเดิมเคยเป็นแนวต้านนะครับครับในส่วนของจุดแนวรับจุดที่สองนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหก บาทนะครับแนวรับจุดที่สามก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สองสอง บาทนะครับและแนวรับจุดที่สี่นะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า บาทนะครับก็เป็นในส่วนของจุดแนวรับนะครับ ก็มาดูในส่วนของฝั่งแนวต้านนะครับสำหรับแนวต้านจุดที่หนึ่งนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ บาทนะครับแนวต้านจุดที่สองก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สามเก้า บาทนะครับแนวต้านจุดที่สามก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่ บาทนะครับ แนวต้านจุดที่สี่ก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สี่แปด บาทนะครับแนวต้านจุดที่ห้าก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ห้าสาม บาทนะครับและแนวต้านจุดที่หกนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์หกศูนย์ บาทนะครับก็เป็นในส่วนของฝั่งแนวต้านนะครับในส่วนของฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นราคาดอลลาร์นะครับก็ให้เพื่อนๆดูควบคู่กันไปนะครับสำหรับบาทไทยและดอลลาร์นะครับโอเคนะครับในส่วนของจุดต่อไปนะครับเรามาเริ่มอัปเดตในส่วนของจุดแนวโน้มเทรนขาขึ้นกันก่อนเลยนะครับ ครับในส่วนของจุดแนวโน้มรูปแบบของเทรนขาขึ้นนะครับจุดนี้นะครับก็จะเกิดในส่วนของราคานะครับมีแนวโน้มนะครับปรับตัวขึ้นมาอีกครั้งนะครับในส่วนของจุดแนวต้านที่ ศูนย์จุดศูนย์สามสี่ บาทนะครับในส่วนของการปรับตัวรูปแบบของเทรนขาขึ้นนะครับกราฟก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ครับในส่วนของรูปแบบของการปรับตัวของเทรนขาขึ้นนะครับราคาก็จะวิ่งตามเส้นสีน้ำเงินนะครับที่ผมได้ตีเส้นไว้นะครับตามรูปแบบนะครับประมาณนี้นะครับและผ่านในส่วนของจุดแนวต้านที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ บาทนะครับขึ้นมานะครับและทำเทรนอีกครั้งนะครับในส่วนของกรอบแนวต้านที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ บาทนะครับเป็นแนวต้านที่สำคัญพอสมควรนะครับก็ถ้าเกิดจุดนี้ราคาสามารถปรับตัวข้ามในส่วนของแนวต้านจุดนี้ขึ้นไปได้นะครับก็อาจจะเป็นจุดหมายที่ดีนะครับในส่วนของราคาของ Luna Classic นะครับโอเคนะครับในส่วนของรูปแบบของแนวโน้มเทรนขาขึ้นก็จะมีประมาณนี้นะครับราคาก็จะวิ่งขึ้นตามที่ผมได้อัปเดตไว้นะครับสำหรับแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับก็ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ ครับสำหรับในส่วนของกรอบราคาของรูปแบบของเทรนขาลงนะครับจุดนี้นะครับถ้าเกิดในส่วนของราคาของ Luna Classic นะครับมีแนวโน้มปรับตัวทะลุลงมาอีกครั้งนะครับในส่วนของจุดแนวรับจุดที่หนึ่งนะครับราคาก็จะปรับตัวลงมายังจุดแนวรับที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้า บาทนะครับในส่วนของการปรับตัวของกราฟก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับ ครับในส่วนของแนวโน้มของ Luna Classic นะครับสำหรับรูปแบบของเทรนขาลงนะครับกราฟก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับก็สำหรับ จุดที่แนวโน้มจะผ่านลงมานะครับจะอยู่ที่แนวรับที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้า บาทนะครับ และแนวรับจุดที่สองที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหก บาทนะครับซึ่งสำหรับการปรับตัวของกราฟก็จะปรับตัววิ่งลงมาประมาณนี้นะครับถ้าเกิดในส่วนของจุดนี้กราฟสามารถทะลุแนวรับลงมาได้นะครับโอเคนะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic นะครับการอัปเดตของกราฟนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีแนวต้านนะครับสองจุดนะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ บาทนะครับและ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเก้า บาทนะครับก็ขอให้กราฟ ปรับตัวขึ้นไปได้นะครับสำหรับจุดนี้นะครับและแนวต้านก็จะมีสองจุดด้วยกันนะครับที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สองเก้า บาทนะครับและ ศูนย์จุดศูนย์สองหก บาทนะครับซึ่งก็เป็นแนวรับนะครับก็ขอให้กราฟปรับตัวข้ามขึ้นไปนะครับสำหรับจุดนี้นะครับอย่าให้ร่วงลงมาเลยนะครับสำหรับแนวโน้มของ Luna Classic นะครับโอเคนะครับสำหรับในการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดของผมก็ไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับสำหรับจุดนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนำกลับไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตของผมนะครับ ก็โดยรวมของการอัปเดตนะครับก็จะมีจุดแนวรับแนวต้านนะครับและแนวโน้มของ Luna Classic นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามอยู่แล้วนะครับก็จะเข้าใจดีนะครับจุดนี้นะครับผมก็จะทำขึ้นมานะครับเพื่อให้เพื่อนๆเห็นถึงจุดแนวรับแนวต้านนะครับและการปรับตัวของกราฟนะครับว่าราคานะครับจะปรับตัวขึ้นไปยังไงนะครับ และขาลงนะครับจะมีแนวรับจุดไหนบ้างนะครับโอเคนะครับสำหรับการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีจุดไหนที่สงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับและถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้นะครับมีจุดบกพร่องจุดไหนนะครับผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ